มือโมแม่นน่ะเนาะ ต้องมือแม่นๆเนาะขี่มอไซค์
สวนกันเฮ็ดกันเฮ็ดนั่นแหละ
เสียว เสียวกับการขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะพี่น้อง
สวนกันเฮ็ดอะไรบนนั้นบนสะพานรถใหญ่
เบิ้งเบิ้ง
อืม
ไอ้อันเนี้ยริมมันเนี่ย ถ้าข้ามบัวทำอะไรมาเป็นเพ
นี่เด็
เพราะว่ามีคนเก็บตีผักบุ้งไง
อืม
เหรอมันมีรอยตัดเหรอ
อืมแล้วติดวิดีโอพอดี
อืม เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวเรือมันก็มาหาเก็บ ลองดูให้หน่อยว่ามัน สองหรือสามลองดูคลอง
แต่ทิศทางจึงสิมีราคาเนี่ย
ดูคลอง เออ ไปสำโรง ไปลงเจ้าพระยาแม่น้ำเนี่ยพี่น้องดูดู ในคลองนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าคลองอย่างคลองฉลองกรุงหรือคลองประเวศ
ฮะ
มันไหลมาจากพ้นได้กันเนี่ย
อ๋อ ตัวก็ซาลเสียสลาเนี่ย กาแฟก็กินแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ลังเหลือแต่ลงเล่นน้ำเก็บผักบุ้งนี่แหละ
เสียงปลา
สวัสดีค่ะ ให้ดูคลองนะคะ วันนี้มาเที่ยวมาเที่ยวบ้านเพื่อน
แถวนี้ปลากินได้อยู่
มาเที่ยวบ้านเพื่อนพี่น้องเอ้ย ในคลองนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าคลองอย่างคลองฉลองกรุงหรือคลองประเวศ
ฮะ
มันไหลมาจากพ้นได้กันเนี่ย
อ๋ออันนี้มันสิพังลงเนาะ
ที่แถวนี้บ่มีราคาหรอก บ่มีทางเข้า
มันมีทางเนาะนี่เพิ่นก็อยู่ของเพิ่น
แล้วมันก็อยู่อย่างนี้ทำมาหากิน
อืม
<coughs> นอกจากว่า
ดูคลองดูคลอง
จะทิศทางจึงสิมีราคาเนี่ย
ดูคลอง กาแฟก็กินแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ลังเหลือแต่ลงเล่นน้ำเก็บผักบุ้งนี่แหละ
เสียงปลา
มือโมแม่นน่ะเนาะ ต้องมือแม่นๆเนาะขี่มอไซค์
สวนกันเฮ็ดกันเฮ็ดนั่นแหละ
เสียว เสียวกับการขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะพี่น้อง
สวนกันเฮ็ดอะไรบนนั้นบนสะพานรถใหญ่
เบิ้งเบิ้ง ดูให้หน่อยสองหรือสาม
สาม
สวัสดีค่ะ ให้ดูคลองนะคะ วันนี้มาเที่ยวมาเที่ยวบ้านเพื่อน
แถวนี้ปลากินได้อยู่
มาเที่ยวบ้านเพื่อนพี่น้องเอ้ย ตัวก็ซาลเสียสลาเนี่ย
มันไหลมาแต่ใส่ผู้ของนี่
ไหลมาจากมินบุรี
ไหลมาจากรังสิต
อืม
ไหลไปใส่
ดูให้หน่อยสองหรือสาม
สาม มันไหลมาแต่ใส่ผู้ของนี่
ไหลมาจากมินบุรี
ไหลมาจากรังสิต
อืม
ไหลไปใส่
อะไรมาเป็นเพ
นี่เด็
เพราะว่ามีคนเก็บตีผักบุ้งไหม
อืม
เหรอมันมีรอยตัดเหรอเออ ไปสำโรง ไปลงเจ้าพระยาแม่น้ำเนี่ยพี่น้องดูดู
มันไหลมาแต่ใส่ผู้ของนี่
ไหลมาจากมินบุรีค่ะ
ไหลมาจากรังสิต
อืม
ไหลไปใส่
ดู ลมเย็นพี่น้องเอ้ยลมเย็นข้างคลองนี่
น้ำหนองนี้ยังบ่ขุ่นปานใด
ลมเย็น ลมเย็นมากเลยดู
อืม
อันนี้มันสิพังลงเนาะ
ที่แถวนี้บ่มีราคาหรอก บ่มีทางเข้า
มันมีทางเนาะนี่เพิ่นก็อยู่ของเพิ่น
แล้วมันก็อยู่อย่างนี้ทำมาหากิน
อืม
<coughs> นอกจากว่า
ดูคลอง
อืม
ไอ้อันเนี้ยดินมันเนี่ย ถ้าข้ามบ่อทำแม่ ทางขี่มอเตอร์ไซค์ฝั่งนั้น เขาน่าจะมาทำกรงเล็กกันเนาะ
บ่เกะกะ
ฮะ
เกะกะ
มันเป็นคลองแบบบ้านยายอ้อย
มันก็มักง่ายเกินไปไหม มันมีทุเรศนะยืนอยู่ในคน บ่
ดู ลมเย็นพี่น้องเอ้ยลมเย็นข้างคลองนี่
น้ำหนองนี้ยังบ่ขุ่นปานใด
ลมเย็น ลมเย็นมากเลยดู อะไรมาเป็นแพ
นี่เด้
เพราะว่ามีคนเก็บตีผักบุ้งไหม
อืม
เหรอมันมีรอยตัดเหรออะไรมาเป็นแพ
นี่เด้
เพราะว่ามีคนเก็บตีผักบุ้งไหม
อืม
เหรอมันมีรอยตัดเหรอ
อืม แล้วติดวิดีโอก็พอดี
อืม เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวเรือมันก็มาหาเก็บ ลองดูให้หน่อยว่ามัน สองหรือสามลองดูคลอง
แต่ทิศทางจึงสิมีราคาหน่อย
ดูคลอง ลองดูคลอง
แต่ทิศทางจึงสิมีราคาหน่อย
ดูคลอง
อืม
ไอ้อันเนี้ยดินมันเนี่ย ถ้าข้ามบ่อทำให้กูถีบลงนี่นะ ทำคลิปเหรอ
น่ะปลาอื้อหือดำปื๊ดเลย
เออ ปลาตัวเบลอเลย
ตัวดำปื๊ดเลย
อืม ตัวก็สารเสียสละเนี่ย มือโมแม่นน่ะเนาะ ต้องมือแม่นๆเนาะขี่มอเตอร์ไซค์
สวนกันเฮ็ดเฮ็ดนั่นแหละ
เสียว เสียวกับการขี่มอเตอร์ไซค์กับพี่น้อง
สวนกันเฮ็ดอะไรพวกนั้นรุ่นสะพานรถใหญ่
เบิ้งเบิ้ง
อืม
ไอ้อันเนี้ยดินมันเนี่ย ถ้าข้ามบ่อทำในคลองนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าคลองอย่างคลองฉลองกรุงหรือคลองประเวศ
ฮะ
มันไหลมาจากพ้นได้ทางนี้
อ่ะ มานั่งเบิ่งปลา
โอ้โหเขาค่อนข้างกล้าขี่มอไซค์เนาะ
อ่า ถ้าเกิดว่ามันพลิกบัดเดียวตุ้มเลยนะเนาะ
อืม
มือ มานั่งเบิ่งปลา
โอ้โหเขาค่อนข้างกล้าขี่มอไซค์เนาะ
อ่า ถ้าเกิดว่ามันพลิกบัดเดียวตุ้มเลยนะเนาะ
อืม
มือ
อะไร อือหือมาเป็นแพเลยนะมึง
กาแฟก็กินแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ลังเหลือแต่ลงเล่นน้ำเก็บผักบุ้งนี่แหละ
เสียงปลา
ให้กูถีบลงนี่นะ ทำคลิปเหรอนะ
หน้าปลาอื้อหือดำปื๊ดเลย
เออ ปลาตัวเบลอเลย
ตัวดำปื๊ดเลย
อืม
อะไร อือหือมาเป็นแพเลยนะมึง
เนาะ
อืม
ไอ้อันเนี้ยริมมันเนี่ย ถ้าข้ามบัวทำมันจะไปลงเจ้าพระยาค่ะ อันเนี้ย
ไปสำโรงแล้วติดวิดีโอพอดี
อืม เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวเรือมันก็มาหาเก็บ ลองดูให้หน่อยว่ามัน สองหรือสาม ที่ไปลงเจ้าพระยาค่ะ อันเนี้ย
ไปสำโรง
ดูให้หน่อยสองหรือสาม
สาม
ดูให้หน่อยสองหรือสาม
สาม
มือโมแม่นน่ะเนาะ ต้องมือแม่นๆเนาะขี่มอเตอร์ไซค์
สวนกันเฮ็ดกันเฮ็ดอะไร
เสียว เสียวกับการขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะพี่น้อง
สวนกันเฮ็ดอะไรวันนั้นสะพานรถใหญ่
เบิ้งเบิ้ง ดู ลมเย็นพี่น้องเอ้ยลมเย็นข้างคลองนี่
น้ำหนองนี้ยังบ่ขุ่นปานใด
ลมเย็น ลมเย็นมากเลยดู
แล้วติดวิดีโอพอดี
อืม เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวเรือมันก็มาหาเก็บ ลองดูให้หน่อยว่ามัน สองหรือสาม
มันมันมักง่ายเกินไปไหม อืมทุเรศนะจริงมันคน บน
สวัสดีค่ะ ให้ดูคลองนะคะ วันนี้มาเที่ยวมาเที่ยวบ้านเพื่อน
แถวนี้ปลากินได้อยู่
มาเที่ยวบ้านเพื่อนพี่น้องเอ้ยที่ไปลงเจ้าพระยาค่ะ อันเนี้ย
ไปสำโรง
อันนี้มันจะพังลงเนาะ
ที่แถวนี้บ่มีราคาหรอก บ่มีทางเข้า
มันลงทางเนาะนี่เพื่อนก็อยู่ของเพื่อน
มันก็อยู่อย่างนี้ทำมาหากิน
อืม
<coughs> นอกจากว่า
ดูคลอง กาแฟก็กินแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ลังเหลือแต่ลงเล่นน้ำเก็บผักบุ้งนี่แหละ
เสียงปลา
ที่ไปลงเจ้าพระยาค่ะ อันเนี้ย
ไปสำโรง
มือโมแม่นน่ะเนาะ ต้องมือแม่นๆเนาะขี่มอเตอร์ไซค์
สวนกันเฮ็ดเฮ็ดเนี่ย
เสียว เสียวกับการขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะพี่น้อง
สวนกันเฮ็ดอะไรพวกนั้นรถสะพานรถใหญ่
เบิ้งเบิ้ง อันนี้มันสิพังลงเนาะ
ที่แถวนี้บ่มีรา